เพื่อนๆเคยกินมะม่วงหิมพานต์กันไหมครับ เคยเห็นลักษณะต้นมันไหม นี่ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับ <coughs> นี่คือต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ ก็ มาดูลักษณะของใบมันครับ ใบมันเป็นอย่างนี้ ลักษณะทรงต้นก็ <coughs> เป็นอย่างนี้ครับ มะม่วงหิมพานต์เป็นนี่ครับ ไม้ที่ทน อากาศ แล้งเป็นอย่างดีนะ ต้นนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้งครับ ต้นมันก็ไม่เป็นอะไรนะขนาดไม่ค่อยให้น้ำเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกลูกออกผล นี่ครับ มา เห็นไหมครับ ที่เราเห็นนี่เป็นเม็ดนี่นะครับ เม็ดข้างใน ส่วน มันเป็นเม็ดข้างในนะแต่มันอยู่ข้างนอก ส่วนตรง นี้ เป็นผลเทียมครับ <coughs> ผลเทียมเนี่ยมันจะค่อยๆขยายใหญ่เนาะ จนเป็นลูกขึ้นมา ตอนนี้ก็ ช่วง กำลังเข้ามีนาเนาะมันกำลังฟอร์ม ผลของมันอยู่ ก็สักประมาณพฤษภาครับจะเห็นผล <coughs> จะเห็นผลของมันโตพอที่จะเอามากินนะเป็นลูกสีเหลืองบ้างสีแดงบ้าง ของพันธุ์ของผมที่ปลูกอยู่นี่ก็เป็นพันธุ์สีเหลืองครับ ผมไปเอามาจากโรงเรียนเก่าผมเนาะ มันก็ ออกดีมากเลยเนี่ย เนี่ยครับดู ดอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่เห็นตรงหน้าเนี่ย ผลผลิตมันเยอะแยะเลยครับ เป็นพวงเป็นพวง มะม่วงหิมพานต์เนี่ยประมาณ3 ปีก็ให้ดอกผลผลิตแล้วครับให้ดอกอะ แต่ว่ามันยังผลผลิตยังไม่ค่อยนี่เนาะตอน3 ปีเนาะ แต่ถ้า <coughs> เต็มที่ก็ประมาณ5 ปีครับ ผลผลิตเยอะแล้ว อันนี้ หลายปีแล้วครับเนี่ย ผมคิดว่า8 ปีแล้วมั้ง ต้นพวกนี้นะ ต้นนี้ก็ให้ผลผลิตเต็มที่เลยเนี่ย ผม เอาปุ๋ยขี้วัว กับน้ำให้ในช่วงที่หลังจากมันติดผลไปแล้วมันก็จะยิ่งนี่ <coughs> ผลจะใหญ่ขึ้น นะครับเนี่ย มันต้องการน้ำ กับปุ๋ย ธรรมชาติเนาะ ถ้าใครชอบกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็หาเม็ดของมันมาปลูกได้นะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินไปเรื่อยๆตลอดชาติ สวยๆครับสวยๆ นี่ผมปลูกจากเมล็ดของมันนะเนี่ย ถึงเวลาก็ให้ผลผลิตเยอะเลยเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยววัน หน้าผลผลิตมันเป็นยังไงก็เราติดตาม กันได้นะครับ ผมไปละ สวัสดีครับ